ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรวรรณาอุดมผล และกัลยาณมิตรณภัทรเกียรติณวนันท์ เรียนท่านสาธุชนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัปปุรุษย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำที่สะอาดประณีตตามการสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้นได้ชื่อว่าให้ฐานะห้าประการแก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้นที่เป็นพึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการัง กะโรมเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อ ปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนา เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราขออโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แล้วขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิทังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวารวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวสัพพิ
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวารวัน
ตราย
โย สุขีทีขายุโกภวสัพพิ
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวารวันตรายโย สุขี ทีขายุโกภวะ ภิวาทนาสิเลสนิจัง
วุฒา
ปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง อาลังอายุวัฏโกนธนวัฏโก สุข วัฏโกยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโก สุขวัฏโก โหตุสัพพทาทุกขโร
คปย
เวราโสกาสันตุจุปันทวา อเนกา อันตรายา
ปิวินา
สันตุจเตชะสาชัยเสทธิธนังลาภังโส ทิ ภาคยังสุขังพลังสิริอา
ยุจ
วันโนจะโพ คังวุ ทิจะยสวาสตวาสาจะอา
ยุจะ
ชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคัน
ตุสัพ
พเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวันตุเต
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนัสทธา
โส ทิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพ
พเท
วตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆ ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์ สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรม จงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ